ส่งกำลังใจให้สำหรับลูกๆทุกๆคน ที่ สำเร็จแล้วพอบริยูนำเช่นผมคือกันครับ ลูกชายคนนี้ คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อครับ สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้ แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าก็ ทำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ โลกอยู่ดี กินดี ใน ข้าวยา พอขีดเส้นทางให้ลูกบ่มีคำว่าครู ลบลุกคุกคานานปี จนหอดฟังฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ยอดบ่มีพ่อร่วมดีใจ จังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยเพราะพ่อบอก ผู้เป็นทุกอย่างหวังแค่ลูกบ่ลำบาก ที่ลูกที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดีเอ็น เอ ยามใดทอ ดี เอ็น เอ พอสิโอบกอด ยามใดคือทอ สายเลือดนักสู้ แต่ยังสุดจิตเล่าเลี้ยงทุกลมหายใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบอ ดีเอ็นเอ จากพ่อส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนพอจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกอยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแต่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดีเอ็น เอ คือทอดพ่อเด คือทอดทุกลมหายใจ ใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกสายเฮ็ดใด ละเด้อ ลูกชายคนนี้เห็นใจเราพ่อครับพ่อครับ มาหอดเส้นชัยเราพอบ่ได้อยู่นำ เป็นกำลังใจสำหรับลูกๆทุกคนครับอาจจะมีชีวิตคล้ายๆผมครับ คิดฮอดพอผมว่าตั้งวงสาวน้อยเวียนแพงครับ บ่คิดว่าสาวน้อยแพงครับ สิมาฮอดเบอร์นี้ครับสี่สิบสองปีเต็มๆนะครับลมลงคุกข้าน กูสิมาฮอดเบอร์นี้เลยครับต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่เคียงข้างซอยสนับสนุนมาตั้งแต่รุ่นพ่อผม นะครับตามวงครับพอสงกรานต์วงศาบอลครับแม่ผมครับแม่สุภาพครับลูกชายคนนี้คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบอ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนพอจุดมา แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกอยู่ เสียงเสียงเสียง สำบัติดีครับพี่น้องซ้ำสูงพี่น้องกันนวลครับพี่น้องเชียงเงินพี่น้องทางไกลทางไกลครับ พ่อพ่อกันโดนครับคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับเอ่อผู้ใดติดตามทางโซเชียลเนี่ย พ่อเบิ้งเบิ้งอยูซุมือพ่ออยูซุมือคนว่าบ่ได้เบิ้งนอนบ่หลับบ่ดีโอ้ยขอบคุณหลายๆพยายามโอ้ยว่าได้มาแล้วมือเราอย่างดีมา เราเมื่อยหลายเออมีแต่พยายามละฮะลิตะบังไฟ เออขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน นะครับแฟนๆของสาวน้อยแพงขอให้พี่น้องมีความสุขในเทศกาลสงกรานต์เนาะผมกับโดนๆก็ได้มาวงนี่นี่เออพอดีนะครับช่วงนี้ค่ะนะครับกำลังตัดต่อกับภาพยนตร์นะครับฝากไว้นำภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำตอนนี้สาวน้อยเพชรแพงทำหนังเรื่องหยังครับ
ไฮอ้อ
หนังเรื่องค่ายอ้อนะครับผู้บาอาจารย์นะครับเออเป็นหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำฝากไว้นำสิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับแฟนๆฟังนะครับได้เมืองนั่นกันทั่วประเทศนะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับเมืองตัวอย่างเลยเลยครับ
มึงยอมรับซะว่ามึงกับกู
ฝากไว้ด้วยครับสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ หนังเรื่องแรกนะครับของวงการหมอลำมีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องครับ ส่งต่อให้สลับช่วงนี้เลยนะครับ เอาใจวัยรุ่นแฟนๆทางซัมซุง
ฉันคนดีมันจะอีเมียใคร น่ารักสดใสก็เป็นผู้ใจเราจริง เอาจริงเลยเราที่เอาไปแค่คนเดียวเอามาทางนี้นี่ก็ต้องเป็นแน่เสียว